ดาวดาวโอ้โห
พี่ได้อยู่ตรงผมแต่มัน
จ้า มาแล้วมาแล้ว
จ่า
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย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 
นั่นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละ หันมาทางผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะโผล่ทางไหน
หันขวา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 
แตกนะมันแตกมันแตกช่วยดูยิงอ่ะ
เราก็แข่งเหมือนกัน
แตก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  ดาวดาวดาว ร้อย
นี่
ไกลอยู่นะ
เอ้า
เอ้า ไอ้เหี้ยไฮไลท์มาแล้ว ยิงสโมคขู่ไอ้เหี้ย
ผมไม่เบรกนะครับผมบอกเลย
ขอไปแล้ว เรากับ
ด้านหน้า confirm
เรากับมันใครโหลดนานกว่าจับเลย เออติดต้นไม้หรือเปล่า
มาดิมาดิ
ชนเลยชนเลยชนเลยชนไป เออ ชนไป
เหี้ย
โหลดโหลด
ชนเลย
โหลดโหลด
เออ ติดอะไรไม่รู้ติดอะไรไม่รู้
เออ
ไปแล้ว
ไม่ได้
กดได้ไหมกดได้ไหม
ติดอะไรไม่รู้ ติดอะไรไม่รู้
อยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนิน เดี๋ยวเราเงยไปเนี่ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ยเด้งเด้งเด้ง
เออ
สวยสวย
เออ
ช่วยกูดูแชท
โอ้ย
ทีมอ่ะ
โอ้โห
คนหน้าต้องรีบเข้าแล้วข้างหลังไม่ไหว
เดี๋ยวผู้หญิงลอง
ข้างหลังแฮปจะออนไลน์แล้วนิด
ให้มันวางรีบไอ้เรโดใจน่าจะอยู่
มันอยู่ใต้รถหน้ารถหน้ารถใต้รถ หน้ารถเลย ตรงล้ออ่ะ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบเงียบเฉย
หน้ารถอยู่ตีหน้ารถอยู่
รอมันฟังรอมันวางปุ๊บยิงเลย
วางปุ๊บยิงปั๊บ ใหม่ปั๊บ คนไทยไหมนี่คนของขับ คนไทยปะ
แทง แทง
หันขวาชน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 เอาเหลี่ยมขวาชนนี่แหละ หันขวาชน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 ขวาชน
ไม่ได้ไม่ได้ โชว์ขวาอยู่โชว์ขวาอยู่
แตกมันแตกมันแตก
แรกแตก
ลงต้อง
บีบีพีบีบีบีพีบีพีซับ
เฮ้ย รถมารถมารถมา
ข้างหลังข้างหลัง
รถมารถมา
ซ้ายซ้าย
ด้านซ้ายด้านซ้าย
จ้าจ้าซ้าย
แต่ขยับมาได้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิงนะให้มันผ่านก่อนให้มันผ่าน
เฮ้ยมันมาทางเรา มันมาทางเรา observe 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 ด้านหน้าเลยตรงรางรถไฟ
เตรียมยิงนะเตรียมยิงนะ
รางรถไฟ
เตรียมยิงนะ ซัดแม่งเลย
พอแล้วพอกัน
พอมัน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 
เอามันเอามันเอามัน
เราขับมาเราขับ
มันขับไปแล้วมันขับไปแล้วเอามันเอามันเอามัน
จ้าเอามันจ้าผมยิงไม่ได้จ้า
มันไม่หลบเลยฮะ จ้าสวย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  สวยไปไป
ในแทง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 
เมื่อกี้มันสวยแต่ว่ามันอะมันไม่ใช่หรอกมันเลี้ยวไปอ่ะ ไม่รู้เลยฉันไม่รู้อ่ะ
ของดีเลย
โอ้ ไปเนี่ย
I'm sorry sorry
ผมไปด้วยไปด้วยโอเคโอเคแมน
โดนนัดเดียวก็แตกแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้พี่โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟ
ตั้งเดี๋ยวจ่าจ่าระวังจ่า หน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
หน้าไหนหน้าไหน
เฮฟวี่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 
ไหนวะ
เบาเบาเบา
นี่มูมักมูมักมูมักทันเดมทันเดม
อ่ะทันเดียม
ใช่ใช่ใช่ เอ็งดูดิเอ็งดูดิเห็นไหม
ไม่เห็นเห็นแต่ป่าบัง
ไม่ตายนะที่เสียงร้องนะ
ยิงมาวะเสิร์ฟตัว ตายโรบิน
ขึ้นมาขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้า
คุณมาไหมสู้ไปเสียงเกือบตายแล้วดีนะผมยิงปืนไม่แม่น ตกใจจริงๆเลยเจ้เกือบแล้ว
ช่วยผมด้วยผมจะตายแล้ว
ถ้ายิงแม่นน่าจะเรียบร้อย
โอ้โหคุณเกือบแล้วจริงๆนะแต่เจ้
เอ๊ะไปไหนอ่ะ
จอดเลยครับตรงนี้เลย ดับเครื่องเลย โอเค ดูหน้า โอ๊ย บีมดี เรา จอดเลยจอดเลยจอดเลย วิ่งที่สอง
50 50ไม่ไหว
ผมไปยิงผมไปไอ้เหี้ยผมเสือกไปเจอไอ้รถขนวัวก่อน ไปยิงรถขนวัวก่อนเฉย
เออได้
ร้อย ตกไป
สวย
พยายามเข้าคนเดียว
อะไรอยู่ข้างหลังเรา
พี่
เอ้ยแทง
จอดยา กูว่าไม่ใช่ละนี่เอบามละ สวย
ไอ้นะ มันจะโชว์ให้เห็น
ใกล้เลยเนี่ยใกล้เลยเนี่ยดีเสียงนั่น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 เสิร์ฟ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 ขวาขวา
เห็นแล้ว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  แท็ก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 
แท็กแท็ก mark สอง ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
จอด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 
โอ้ยยิงฟรีไปเนี่ยยิงฟรีไปเนี่ยไอ้เหี้ยยิงฟรีเนี่ย
ฟรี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 
แท็ก mark สองไอ้ mark สามก็ผิดยิงฟรีอยู่
มาดิ
ยิงฟรีนี่
กูกระตุกกูก็ยิงได้มา
ยิงฟรียิงฟรี
เอาไม่ยิงจ้า ผมไม่ยิงให้เอายิงละ ปล่อยมาเถอะกูปิงกูยิงฟรี
นัดเดียวนัดเดียวน่าจะระเบิดเลยนะ
แป๊บนึง
โอ้ยบ้าแล้ว
เม็ดนึงอีกเม็ดนึงทำไมแข็งจัง มาลงแล้วจ้ามาลงซ่อม มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วรถมันบอกไม่ไหวแล้ว
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
อีกนัดนึงอีกนัดนึง พังยัง
เฮ้ยไม่พังสักที
อีกนัดนึง เฮ้ยมึงแข็งจังวะ
เฮ้ย สโมก
แข็งจังอ่ะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมใช่จ่า กระสุนผมไม่ขึ้นลำให้
สวยครับ
แทงดาว
แตกแล้วมาดิ <laughs> กูปิงกูก็ยิงมึงกลัวหรอกเดี๋ยวมา เด็กบอก
โคตรผิวไอ้เหี้ย ถึงอ่ะมันจะผ่านตรงนั้น ไอ้นี่ดาว เอ้ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ย
จัดที่ตึงยังครับพี่
คมเกิน
คมเกิน
เอเดเอเด
เจเจเจฮอเจ
เจเจ เรียบร้อยแบ่งกันคนละครึ่งแล้วกันนะ
คนละครึ่งแล้วกันนะโอเคคนละครึ่ง
คนละครึ่ง